การโครงการระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้ค่ะ ลำดับไม่เป็นการเสียเวลานะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะคุณณภาพรสุรเนตรผู้อำนวยการ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุกรนะครับ ของประเทศต่อไป การดำเนินการของโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
ตัวเล็กเลย
เป็น
ค่ะ
สาม รูปนะครับนับหนึ่งสองสาม
แป๊บนึงนะลูกนะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
ลำดับต่อไปนะคะโรงเรียนวัดบางโปรงจำนวน6ทุนค่ะ
อยู่เฉยๆนะ
ลำดับที่3เด็กหญิงธิดาราวิน
แป๊บ เดี๋ยวเพิ่งโอเคเดี๋ยวขอโทษ โทษนะคะพี่
ขอกล้องกันนะครับ
นะครับที่ อำนวยความสะดวกแล้วก็
มองกล้องลูกมองกล้องกันนะคะมองกล้องกันนะลูก
ก็สวัสดีครับของผมในนามของปตท.นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนโครงการนะครับ เนื่องจากว่าปตท.มาทำโครงการนะครับเป็นโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกจากบางปะกงมาพระนครใต้ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการนะครับเรา ก็ผ่าน อำเภอต่างๆในสมุทรปราการนะครับ กิจกรรมหนึ่งนะครับที่ปตท.ให้ความสำคัญคือการมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ที่มีท่อส่งก๊าซธรรมชาติพาดผ่านนะครับ เราเห็นความสำคัญของ เด็กๆนะครับแล้วก็เยาวชนในพื้นที่นะครับก็จะดำเนินการร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่นะครับมีการมอบทุนการศึกษาหลายๆโรงเรียน นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ในรัศมีเนี่ยจริงๆนะครับเราก็จะ มี กิจกรรมร่วมนะครับ นอกจากที่จะมอบทุนการศึกษาให้น้องๆนะครับที่อยู่ในโรงเรียนในพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับในการดำเนินการ CSR ร่วมกับทางโรงเรียนนะครับโดยปตท.จะเน้นความต้องการของโรงเรียนต่างๆนะครับว่ามีอะไรที่ปตท.สามารถช่วยเหลือหรือร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในพื้นที่ได้เราก็จะ ติดต่อเป็น พื้นที่ว่าโรงเรียนไหนต้องการอะไร นะครับก็พยายามที่จะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ พื้นที่สมุทรปราการนะครับแล้วก็ เราก็มุ่งมั่นนะครับในการดำเนินการนะครับ ของโครงการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศร่วมกับการสร้างชุมชนสังคมนะครับให้ประโยชน์กับพื้นที่ในอนาคตต่อไปครับขอบคุณครับ